นะมีแกงส้มด้วยนี่ไงแกงส้มปลากระพง แล้วก็ผัดวุ้นเส้นนะคะ
ชัดเจนนะบ้านเหนือนะนี่
ผัดวุ้นเส้นเราก็ขายไม่แพงนะคะทุกอย่างเราขายถูกถูกแล้วก็นี่คือปลาทอดปลาทูแขกแห้งทอดปลาเค็มปลาเค็มแล้วก็มีขนมจีนด้วยค่ะน้ำขนมจีนมีน้ำยาแล้วก็มีแกงไก่ด้วยเราขายไข่ด้วยลูกละห้าบาท
นี่นะครับ
จะขายสิบบาทก็บอกว่าแพงก็เลยต้องขายห้าบาทขนมจีนถุงละยี่สิบบาทเองค่ะ
ครบเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ เยี่ยมเลยนะ
ขอเชิญแวะชมแวะชิมได้เลยนะคะ
ที่ไหนครับ
ที่มัสยิดกลางค่ะ
วันนี้วันเดียวหรือว่าวันอื่น
วันนี้วันเดียวค่ะไม่รู้ว่าจะจะออกอะไรอยู่นี่
ครับ ครับวันนี้วันที่สิบเก้านะครับอย่าลืมครับกด subscribe ติดตามทาง youtube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อ
อย่าลืมนะคะแวะมาซื้อด้วยนะคะ
บอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับมากินอาหาร ชาว
บ้านเหนือ
บ้านเหนือนะครับทางเข้าคูเต่า
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ต่อนิดนึงนะคะวันที่หนึ่งวันที่สองเมษายนนี้นะคะเราจะมีงานประจำปีเราจัดทุกปีอะค่ะเราไม่เบื่อ เป็นงานบุญของเราแล้วก็เป็นงานที่ว่าเราจะได้พบปะกับพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองมา
อ่า
มาแวะชมมาแวะซื้อสินค้าที่มัสยิดบ้านเหนือมากินอาหารบุฟเฟ่กับเรานะคะ
วันไหนครับ
วันที่หนึ่งวันที่สองเมษายนนะคะ
ได้
อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยได้มาสัมผัสวิถีชุมชนชาวบ้านก็โลโก้ของเราก็เนี่ยค่ะแกงส้มนะคะถ้าเกิดว่ามาบ้านเหนือแล้วไม่ได้กินแกงส้มเนี่ยแสดงว่ายังมาไม่ถึงจริงๆอาหาร
ที่นี่คืออาหารทะเลที่ครบ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราออกทะเลเองด้วยแล้วก็ในงานเราจะมีการแข่งทำปลาคางโคะด้วย
โอ้ครบเซตเลยนะที่นี่
แข่งมาดกัด
อืมมีการแข่งเรือด้วยไหม
แข่งเรือไม่ได้แข่งค่ะแข่งมาหลายปีแล้วค่ะเหนื่อยค่ะคนพายเหนื่อยมากพายเรือแล้วก็เรามาแข่งมาดกัดมาดกัดนี้ต้องไปดูนะคะมาดกัดว่าเป็นยังไง
ไม่มีอ๋ออีก อ๋อ ทำยังไงครับมักอ่า
ต้องไปดูเองค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะคะแล้วก็แข่งทำปลาคางโคะนะคะ มีของรางวัลเยอะแยะเลย
นี่คือวันต่อไปนะวันที่ยับ
หนึ่งวันที่สองค่ะย้ำวันที่หนึ่งวันที่สองเมษายนนี้นะคะ
อืม
ไปชมนักเรียนกชรนะคะนี่วันนี้มาออกงานด้วยนักเรียนกชร
นะครับ
นักเรียนกัลยาณชนรังสรรค์มูลนิธิมัสยิดบ้านเหนือค่ะ
อยู่ตรงไหนครับอ่าโรง
อยู่มัสยิดบ้านเหนือค่ะ
โรงเรียนที่อยู่มัสยิดบ้านเหนือเลยโอเคตอนนี้อยู่
ใช่ค่ะเราจัดการบริหารโดย
ตอนนี้มีมีมีชั้นอะไรบ้างครับ
กรรมการ มีตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามปหนึ่งถึงปหกแล้วเราก็เปิดโรงเรียนมัธยมนะคะมัธยมหนึ่งปีหน้าเราก็จะมีมัธยมสองนะคะแล้วเราจะแยก โรงเรียนสตรีด้วยนะคะ แยกต่างหากกับโรงเรียนผู้ชายนะคะเราใช้นโยบายว่าเด็กเนี่ยจะต้องสัมผัสกับมัสยิดค่ะต้องรู้วิถีชุมชนชาวบ้านแล้วก็ใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการโอเคนะคะ
โอเค ครับ
แหลงไม่ออกแล้ว
ครับอย่าลืมครับกด subscribe ติดตามผลงานทาง youtube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ